สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วันนี้เวลา 14:54 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปสู่นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา 2555 มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 4,765 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานว่าการจะทำงานให้ประสบความสำเร็จจำเป็นต้องอาศัยการฝึกฝนตนเองหลายอย่าง อย่างหนึ่งคือต้องฝึกฝนตนให้มีความอุตสาหะภาคเพียรที่จะสร้างสรรค์งานจากพื้นฐานที่มีให้ก้าวหน้ามั่นคงขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือจะต้องฝึกตนให้เฉลียวฉลาดที่จะปรับปรุงตัวปรับปรุงงานให้ทันการทันเวลาและให้ประสานสอดคล้องกับผู้ร่วมงานตลอดจนผู้อื่นฝ่ายอื่นที่เกี่ยวข้อง และอีกอย่างซึ่งสำคัญมากคือจะต้องบริสุทธิ์ใจต่องานและต่อวิชาการของตนไม่หวังผลจากงานโดยมิชอบและไม่นำวิชาการไปใช้ในทางที่เป็นโทษเสียหายทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2557 ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้มหาวิทยาลัยชานตงนครจี้หนานจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์และจะทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนกับมหาวิทยาลัยแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์จีนณกรุงปักกิ่ง จากนั้นจะทรงพบกับประธานสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนณศาลาสภาที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติจีนนอกจากนี้จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชมกิจการและการดำเนินงานของสถาบันและสถานที่สำคัญต่างๆในนครเซี่ยงไฮ้นครจี้หนานเมืองเยียนไถเมืองต้าถงและกรุงปักกิ่งได้แก่สมาคมนักประพันธ์นครเซี่ยงไฮ้พิพิธภัณฑ์มณฑลชานตงศูนย์การแสดงศิลปะการตัดกระดาษจูมั่นหัววัดเสวียนตงรวมทั้งศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพและอุทยานมนุษยศาสตร์หลี่เจ้าจีของมหาวิทยาลัยปักกิ่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 668 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันเสาร์ที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2557 เวลา 10:45 น.และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 615 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันศุกร์ที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2557 เวลา 21:15 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 4 เมษายน พุทธศักราช 2557 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จเยือนสหราชอาณาจักรระหว่างวันที่ 4-14 เมษายน พุทธศักราช 2557 วันนี้เวลา 12:50 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 916 ไปยังสหราชอาณาจักรมีคณะผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ข้าราชการคณะแม่บ้านเหล่าทัพคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และลูกเสือชาวบ้านเฝ้าส่งเสด็จ ในการเสด็จเยือนสหราชอาณาจักรครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะทรงลงพระนามในบันทึกความเข้าใจกับสำนักงานสาธารณสุขอังกฤษซึ่งครอบคลุมความร่วมมือทางวิจัยและวิชาการในเบื้องต้นกับมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟและทรงหารือทางวิชาการด้านเคมีกับศาสตราจารย์เซอร์อลันแบตเตอร์สบีณเมืองเคมบริดจ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีลัตน์พระวรชายาทรงเปิดงานวันแห่งครอบครัวประจำปี 2557 วันนี้เวลา 10:29 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีลัตน์พระวรชายาเสด็จไปโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นทรงเปิดงานวันแห่งครอบครัวประจำปี 2557 กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดขึ้นโดยใช้แนวคิดสมดุลชีวิตครอบครัวกับการทำงานเพื่อเผยแพร่และสร้างการรับรู้ในประเด็นดังกล่าวแก่สังคม ในการนี้ประธานเข็มเชิดชูเกียรติให้แก่ครอบครัวร่มเย็นหน่วยงานและสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัวจำนวน 162 คนเพื่อยกย่องสดุดีครอบครัวที่เป็นแบบอย่างของการพัฒนาสมาชิกในครอบครัวและเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตครอบครัวที่มีความเอื้ออาทรมีสัมพันธภาพที่ดีซื่อสัตย์สุจริตนำไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขของครอบครัว โอกาสนี้ประธานพระดำรัสเปิดงานวันแห่งครอบครัวตอนหนึ่งว่าครอบครัวที่เข้มแข็งจะทำให้สังคมเข้มแข็งสัมพันธภาพของครอบครัวจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยปัจจัยหลายมิติทั้งเศรษฐกิจสุขภาพและวัฒนธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมต้องร่วมกันรับผิดชอบเพื่อทำให้ครอบครัวสามารถดำเนินบทบาทหน้าที่ที่เคยทำได้ดีในอดีตพร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมสร้างสมดุลชีวิตครอบครัวกับการทำงานและกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆด้วย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดงานคนไทยหัวใจเกษตรครั้งที่ 5 วันนี้เวลา 16:42 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังบริษัทกันตนามูฟวี่ทาวน์ 2002 จำกัด
งานคนไทยหัวใจเกษตรเมษายน
ตำบลคลองโยงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
และจำหน่ายสินค้า
ทรงเปิดงานคนไทยหัวใจเกษตรครั้งที่ 5 จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งการเกษตรของคนไทยระหว่างวันที่
เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์ซึ่งกันและกัน เพื่อ
4-7 เมษายน ในงานได้รวบรวมพันไม้ในเมืองไทยหลากหลายชนิดทั้งพันไม้หายากพันไม้หอมพันไม้แปลกมหัศจรรย์สวนสมุนไพรผักผลไม้เพื่อสุขภาพและผลไม้ยักษ์พร้อมมีนวัตกรรมการสาธิตและผลงานจากภูมิปัญญาเกษตรกรไทยรวมถึงการแข่งขันเกมสหกรณ์เพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกสหกรณ์ได้เรียนรู้และดำเนินธุรกิจภายใต้กรอบแนวคิดสหกรณ์ผลิตสหกรณ์ใช้สหกรณ์ยั่งยืนโดยให้สมาชิกสหกรณ์การเกษตรไทยได้ทำธุรกิจแบบพึ่งพาซึ่งกันและกันเพื่อแลกเปลี่ยนเชื่อมโยงและสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งของชุมชนและของประเทศ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ